สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ พาเข้าโคกเข้าป่ามายายมาหาหน่อไม้เด้อมื้อนี้เด้อ กับตาทองเด้อจ้าเด้อ หมานบ่หมานก็เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ เด้อจ้า หน่อหนึ่ง
หน่อหนึ่งเด้อพี่น้อง
มาดุด มางัดทางงัดอะไรเด้อจ้าเด้อ
หม่องเก่าแล้วพี่น้อง
หม่องเก่าเด้อจ้าเด้อนี่ มาหาหน่อไม้ป่าคือเก่าเด้อจ้า หน่องามๆ
หน่องามๆเด้อพี่น้อง
หน่อหนึ่งเด้อจ้าเด้อ
หน่อหนึ่งพี่น้อง
นี่ หน่องามๆ จะได้ก็ให้เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ แฟนคลับสู่ผู้สู่คน แฟนคลับใหม่หรือแฟนคลับเก่าเด้อจ้า ทั้งทางในทั้งต่างประเทศเด้อจ้าเด้อ มา มา มาดุดแน่กับยายกับตาทอง ดุดหาหน่อไม้ป่า หน่อหนึ่งเด้อพี่น้อง งามๆ เขา นั่น นี่ งามเด้เนาะเฒ่าเนาะ
หน่อนี่งามขนาดเลยพี่น้อง
อยู่หลีนี่เนาะ
บ่ล้มนี่ กระแทกข้างพุ่นก่อน พี่น้อง หน่อซ้ำนี่กำลังแซ่บๆเลยพี่น้อง หน่อพี่น้อง ยายดุดเข้ามาบ่ทันได้ เลยถ่ายไว้ให้ตายายอยู่ เข้ามาไว้ยาย ตาสิทางงัดแล้วเด้อพี่น้อง โอ้ย มือถือกล้องนำลายตาแน่เด้อพี่น้องเอ้ย
บอกนี่ก็ขอโทษขออภัยเด้อ หนวกหูก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ เพิ่นสูบน้ำเด้อจ้า เพิ่นสูบปลาเพิ่น งามๆ งามนะครับเนาะ ดุดเข้ามา ดุด เอิ้งทีละ ดุดไป พี่น้องตาทอง พี่น้องหลายๆ ข่อยผ่านมาข่อยบ่เห็น ปาดสูงๆ
สูงบ่ได้
เออ อุ้ย ดุด งัดทั้งงัดเถาะ
ฟังตัว
เอา ลุกขึ้นงัดทั้งงัดเป็นหยัง
หลอดมีน้ำอยู่เนาะพี่น้อง
ลุกบ่ได้ติ อยู่ในน้ำอยู่ เด้อจ้าเด้อ แบบนี้ก็เล็มเอาตัวพี่น้องเอ้ย เออ งามงาม มา เอามา เอางัดทั้งงัดเพิ่งเถาะ เออ <laughs> เออ หน่อขึ้นต้นมันเด้อนี่ เขาเอิ้นหน่อขึ้นกอตินี่ หน่อไม้ไผ่ลาย ขึ้นกอ โอ้ย นี่ เอาพี่น้อง เอา
เอาตุ่มนี่พี่น้อง
เออ งามอยู่ เอาไปต้มแจ่วกะปิ เอาไปฝากลูกสาว หน่อไม้ไผ่ป่านี่มันแซ่บ เอาหน่อไม้ไผ่บ้านนำเนาะเฒ่าเนาะ เดี๋ยวสิ หน่อไม้ไผ่บ้านเหลือจักหน่อบุ สิได้ไปสับ
สามสี่หน่อพี่น้อง ขึ้นสูง
ลูกสาวสิไป พี่น้องยายบัดสิไปกรุงเทพฯ สิไปฮับน้องสาวมา เข้าพรรษา ก็เลยสิฝากไปนำน้อง
นำพี่สาว
นำพี่สาวเด้อจ้าเด้อ เฮ้ย
นี่
ฝากพี่
ได้ยินบ่พี่น้อง
เออ เห็นบ่
ดังกวดโลด
ได้ยินอยู่ หางแนมบ่เห็นเด้อจ้า ดุดเข้าไปเลยก็พูด เห็นแต่อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาสิไปวันที่ 10 เข้ากรุงเทพฯ พี่สาว แล้วก็จะเอาของไปฝากลูก เอาหน่อไม้ หรือเอาขี้เหล็กขี้หยังหมดแหละพี่น้องเอ้ย หาฝากลูกฝากเต้าก่อน คันแม่นแฟนคลับอยากกินกะมาเอาในยายเด้อ คันมาเข้าพรรษา ยายกะเฮ็ดเอาไว้อยู่ แกเป็นหนึ่งไว้ แหนนเอาบ่ทันได้อยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย หมดแล้ว
ยังเอายากเอาแถเจียงดัง
หมดครบหมดพี่น้อง
หายเอาออกมาได้แล้วนะ เออ ได้แล้วเนาะ หนึ่งงาม
มันแอบ
นั่น มันแอบแฮง ตาทองดูดเข้าไปเบิ่ง ระวังหนามตกใส่หัวเด้อเฒ่า
หนามมันบ่ตกใส่
โอ้ย แนมดีๆ แนมมันสิ โอ้ย โอ้ย ตา
มีด มีด
ไอ้มีด
มันหัน
นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ หน่อหนึ่ง ไอ้ตาทองหลงมีดเนาะ สิจำได้บ่ละเฒ่า อยู่ไสเนาะ บัดนี้สิพ้อบ่เนาะ มีดขอ นับมื้อจะหลงหน้าหลงหลังพี่น้องเอ้ย ไปปาถิ่มอยู่ใดเนาะนี่เนาะ หลงหน้าหลงหลังเลยพี่น้อง มา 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 พอมา ครับ ไปดูดเอา เอา เห็นแต่มีดเหลือมมงๆ อยู่ <laughs> ดึงออกมา นี่ อุ้ย งามๆ อันแหลกเด้อจ้าเด้อ งามอีหลีตัวนี้ ยังพูดเห็นบ่เฒ่าไห้
โอ้ย เจ้าแนมบ่เห็นดอก
โอ้ย แนมบ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสิบ่เห็น
เออ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ตาทองนี่เด้อ <laughs> ดูดคักดูดแน่เนาะเฒ่าเอ้ย เออ นั่น
แต่น้ำนั่นแหละพี่น้อง
ตาทองสับพัดเอาล่ะ เออ ดึงออกมา ได้บ่แหนน แหนน หน่อใหญ่ส่ำกันบ่เฒ่า โอ้ย บ่ได้ พี่น้องเอ้ย เออ โอ้ย หมดครบข่อยแล้วเฒ่า ไห้ ดึงออกมาได้แล้วนะ
ได้แล้วพี่น้อง
นี่ หน่อใหญ่ๆ งามๆ นี่ สองหน่อเฮียงกันเลย งามๆ เออ นี่ งามๆ มา มาใส่ อุ้ย หมด
เด้อพี่น้องเด้อ
มีดเข้าบ่เนาะ
แต่มีดเข้าได้ก็บ่เข้าได้พี่น้อง
ก็แข็ง ฝนบ่ตกมันก็แข็งเนาะเฒ่าเนาะ
แข็งทางใต้มันพี่น้อง
พี่น้องเพิ่นว่ามันแข็ง เฮาก็ไปปาดเอาตู้ได้แข็งๆ ออก เอาแต่ตู้นี่อ่อนๆ เออ
ปั้นยังบ่ขาดดอกเลยพี่น้อง
เออ
ขนาดแท้
เอายากอยู่ลิ้นเนาะเฒ่าเนาะ
ตาทำต้มแจ่ว
คำ อันละคำละคำ เห็นบ่พี่น้อง กำลังออกแซวอยู่พี่น้องเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่งามๆ
มันจะปักมันน่ะ
ตาหนึ่งเด้อจ้าเด้อ บ่ได้ตกขึ้นก้อดอก คันบ่เหลือหูเหลือตาหมู่เพิ่น
มีแต่ตุ้มจังซี่แหละพี่น้อง อุ้ย มือก็สั่น
มันก็บ่น้อยเด้ เออน่ะ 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 เออนั่น นี่ <laughs> เป็นจะได้เฒ่า งัดทั้งงัด ลุกขึ้นงัดทั้งงัดด้วยเป็นหยัง ขานกันไป <laughs> หม่องนี้ได้หาหมดเลยติเฒ่า ฮะ เออ ไป ปาดเลย เออน่ะ โอ้ย อ้าว ดูดมา ขอไปดูดไปนำบ่ได้ดอก ปาดมา ปาดได้แล้วนะ เอามา ถิ่มมา
เขาก็ตาเลยนะ
เห็นแต่ฮอยเขาหาเมื่อวานนะ
หน่อนี่พี่น้อง
เขาจะหน่อใหญ่ๆ มาเอาหน่อน้อยๆ จะมีเลยแจ่วแซ่บ เอาขึ้นก่อ
ก่อเลยพี่น้อง โอ้ย งาม หน่อนั่งทุบ ทุบต้มเลยนะพี่น้อง
แซ่บดีคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ น้อง เอามือเข้าไปแน่นเด้เฒ่า เห็นแต่ต้นไม้เนาะพี่น้อง <laughs> เอายากอีหลี โอ้ย หน่อตัวนี้
บ่ยากดอกพี่น้อง
เออ ใหญ่ๆ งามๆ เลยพี่น้องเอ้ย
แต่มันใช้เวลาพี่น้อง
<laughs> พี่น้องเด้อ เห็นจักหน่อเฒ่า ฮะ เห็นบ่พี่น้อง มืดตึ๊บไปหมดเลย เออ เห็นจักหน่อเฒ่าจังดูด ดูดเอาไปเอาคักเอาแท้
ดุดเข้าไปส่องเบิ่งนี่แหละ
ติ
ว่ามันสิมีจักหน่อ
เออ เอาไฟฉายเงี่ยงบ่ นะ เขาหักแต่ตู้สูงๆ หน่อไม้ไผ่ลาย ลายงามเนาะ
หอม หอมดังเจ้าของ อุ้ย
เห็นบ่พี่น้อง งาม เออ
นี่พี่น้อง
งามดีเนาะ
โอ้ สวยดี
ถืกตา เออ
เออ ถืกตา
เออ นี่ มาดุด มาดุด มาเด้อ มาเด้อ บัดนี้มาดุดในกันทางออกแล้ว นี่หน่องามๆ ใหญ่ๆ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่
ตัวหน้าเป๊ะ
นี่ เห็นบ่นั่น สองหน่อใหญ่ๆ หลายๆ สามหน่อ เอาหลายๆ งามๆ
ออกก่อนเด้อพี่น้อง
แน่ บังจนได้ เอา
จะให้เฮ็ดจะได้ซะ
เออ เอา ปาดเลยบัดนี้ เออ <laughs> หนามถืกกี่เท่า มันก็ต้องมีเจ็บ มีบ่เจ็บ
แม่น
เออ สามหน่ออยู่ใกล้กันที่จะพาดออกมา เออ
พาดออกไปจะได้
สามหน่อ
นั่น นั่น
เสียมเอาบ่ ยังเอามีด
นี่แหละมันคมที่ พัดดินออก
ปาดบัดนี้
พี่หน่ออยู่พี่เอง
เออ เออ งาม
พี่น้องเด้อ
เอื้อน
ขนาดมีดบักอย่างแหลม เกือบสิบ่เข้าพี่น้อง
บังหัวตาทอง เออ บ่เซาบังล่ะ เออ นั่น ป้อนมือมา ป้อนมือมาหาเอาในตาทองเด้อ
น้ำเกาะเด้อ
เออ น้ำเกาะเด้อ นี่
งามๆ สวยๆ
งามเลยพี่น้อง งามเลยตัว
เออ หน่อนั่นเลยสิเอาได้
เห็นบ่พี่น้อง พี่น้องเอ้ย เบิ่งแต่ท้องเห็นแต่หัว
พี่น้อง
เออ
เด้อ หน่อนึง
พี่น้อง หน่อหนึ่ง หัก หักมาหัก เออ นั่น
เอาแต่ตาอันนั้นมันพี่น้อง เอ้า
ทางใดอีกเสา
นี่ของมันวาง มันนอมันขึ้น
เห็นบ่ หน่อหลาย
ๆ เห็นบ่พี่น้อง
เออ สู้เยี่ยม
ได้หมอปั้น
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ได้หมอ
เธอสิเอาได้หือ พี่น้องเอ้ย
ย่างสวดอยู่ เว้ย นั่น
นั่น เขา
กูก็มีแต่หนามปัก อู้ หน่อหนึ่งข้างหลัง
หน่อเล็ก
ถือ
พริกขี้หนูกำลังงาม เห็นบ่พี่น้อง ตาลายละยาย ฮ้อนแฮงมื้อนี้
ยายว่าตาลาย
โอ้ย ตาลายละเฒ่าเอ้ย
ยายว่า
นี่ งามเนาะ
แทงงัดเลยพี่น้อง
ตาทองจั่วดุดเข้ามาจน
จั่วงัดเลยพี่น้อง งัดเลย
งัดทั้งงัด งัดทั้งงัด
นี่
เออ
งาม
นี่งามๆ เนี่ยบ่เห็น เอ้า นี่ เห็นบ่พี่น้อง แนมใกล้ๆ เด้อ ดูดเอาพูน เก็บเอาเด้อบัดเนี้ย เออ ตาทองดูดเข้าไปอีกละ โอ้ย บรรยากาศฮ้อน ฮะ บ่เห็นเลยนะ โอ้ย ตาทองดูดเข้าไปพอบ่อยๆ เบิ่ง เห็นบ่เฒ่า โอ้ ตาทองพอบ่อยๆ <laughs> ได้จักหน่อพุ้น
สามหน่อแล้วพี่น้อง
โอ้ ตาทองได้สามหน่อแล้ว
สามหน่อ ย้ายเข้ามา ดูดเข้ามานำบ่ได้พี่น้อง
มันอยู่ไหนเอาโพดพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าจังซั่นจังซี่ก็
<laughs> อย่าว่าบ่เห็นยอดเถาะ
อย่าว่าบ่เห็นยอด
<laughs> จะได้ก็ <laughs> รักนะ สู้เยี่ยม <laughs> โอ้ย สิแม่นผู้ใดว่าเอาหน่อไม้ป่าม่วน
เขาใส่ไม้เกาะ
นะ โอ้ มีหอนไม้เกาะเด้อจ้าเด้อ นี่มาบ่ทันไม้เกาะเพิ่น หลุดอยู่ เขาใส่ไม้เกาะตัวขึ้นนั่นนี่ติเนาะเจ้า ตัวขึ้นสูงเด้อจ้า อะไร
อีกจุ่มหนึ่ง
เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เออ ตูมน้อยๆ มันบ่น้อยเลย มันงามอยู่
นี่พี่น้อง เอ้า
ไหน เอามา
เห็นยัง เห็นบ่
เห็นแล้ว เห็นแล้ว งามๆ ปาดได้บ่น้อ อยู่กลางกอ เออ หักโปะ เออ นี่
งามๆ เลย
ไปเร็ว
เด้อพี่น้องเด้อ
เออ
งัดเอาเด้อ
สองหน่อเด้อจ้า นี่ พุ้นหน่อหนึ่ง
ตาทองงัดแล้วเด้อพี่น้อง
ดำดำ นี่ เออ งาม
สวยๆ เลย
สวยๆ เลย ไป
เบิ่งหน่อพี้เด้อพี่น้องเด้อ ได้แน่เห็นบ่บ่
เห็น เห็นอยู่ เห็นบ่พี่น้อง เอา
เอาออกก่อน หน่อนี้
ปาดเลย
หน่อนี้มันสิได้เลิกแน่อยู่
ติ
เออ จำดินสิได้พี่น้อง
เออ หน่อนางดิน คือบ่อยากกะ หักออกมาเบิ่ง โปะเบิ่ง ได้บ่
ได้อยู่
เออ
สิปาดดี
ๆ พี่น้องเอ้ย
มันบ่ถึงขาดพี่น้อง บ่ถึงเขียดนะพี่น้อง
นี่
หน่องาม ยังอยู่นี่พี่น้อง
เออ งามงาม อ้วนคือเจ้าของเนาะ
อ้วนคือใหญ่
ตันจุลูเลย กำลังงาม กำลังอ่อๆ กำลังเป็นสาว เอ้า เห็นบ่พี่น้องนะ ตาทองกำลังไงอยู่
แทงเข้าไปได้บ่ดอก
เออ แทงเข้าไปได้บ่ละเฒ่า หักเบิ่งมัน
มือเข้าไปได้บ่
บังตาทอง
บังแน่เด้อพี่น้อง
บังหัว
ก้มละ
เออ เออ เสียงหลานกวกเลย
นี่พี่น้อง
นี่ งามงาม ปาดแล้วก็ถิ่มออกมาเด้อเจ้าคน <laughs> เบิ่งทีละดูดเข้าไป พี่น้องเอ้ย ถิ่มออกมาเถอะ ตึบ เออ ดอนมา โอ้ย หกหก ตาทองดูดเข้าไปเอามา หอบมาแล้วเด้อจ้าเด้อ เอามาหอบใส่กระตาเลยเฒ่า ใส่กระตาเลย เออ ใส่กระตาเลยเฒ่า อู้ ได้จักหน่อละเฒ่า อู้ย พุ้นเราไปเอาหลังพุ้น เด้อจ้า ยายบ่ดูดเข้าไป เออ
ยายเข้าไปบ่ได้ดอกพี่น้อง เป็นลม
<laughs> มื้อนี้ฮ้อนแฮง ยายเป็นลมเลย
ป้าก็ยังเศร้า ฮ่าฮ่าฮ่าอยู่
พี่น้องเอ้ย เห็นบ่เนี่ย เอ้ย ยายเป็นลม ตาทองเสา เป็นลมยายก็สู้ เยี่ยม รักนะทุกคน ขอให้เป็นกำลังใจให้ยาย ยายสู้เด้อจ้าเด้อ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ยาย ยายสิมีแฮงเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าเด้อ จ้ายาย มา
นอนำมาหันบ่ทันได้ใส่นะ
บ่
เอาไว้ที่นะ
ออก ดุดมาแต่ทางพี้ ดุดเข้าไปพุ้นอีกเด้อจ้า ไป ข่อยดุดไปนำเด้อเฒ่าบัดนี้ ฮะ ดุดไป เห็นบ่ล่ะเฒ่า
ครับ ออกมันสิแทงได้บ่
เห็นบ่พี่น้อง
หมดแฮง ดันคือกันบ่ น้ำที่เนาะพี่น้อง กอน่ะ
เออ เออ หักออกมา เห็นบ่ เขาเลิกอีหลี
งามๆ เด้อพี่น้อง
นี่แต่หน่องามๆ เลย ฮะ เออ เออ เดี๋ยวข่อยสิดุดเข้าไปนำ อุ้ย ดุด ฮะ โอ้ย ดุดยากอีหลีพี่น้องเอ้ย สู้ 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 สู้เฒ่า <laughs> เอ้า เห็นบ่พี่น้อง อู้ย ยายดุดเข้าไปบ่ได้ ใกล้ๆ จั่งใดกะ
นี่เด้อพี่น้อง
ผ่าออกมาเฒ่า
เออ วางไว้นี่นี่
ติ จักหน่อมันหมด
นี่เด้อ หน่อตุ้มนี่ก็เอา
เออ
แม่แข็ง
ได้เฒ่า ข่อยบ่ดุดเข้าไปอีกดอกนี่ เออ พี่น้องเอ้ย เบิ่งใกล้ๆ เอาเด้อ นี่ ที่มาแนมเห็นอยู่เฒ่า เอ้ย จะได้เฒ่า มีหลายบ่ โอ้ ยิ่งดุดยิ่งเขาเห็นนะ หน่อส่ำนี้แหละมันแซ่บเฒ่า เห็นพอบ่อยๆ ก็เบิ่งเอาเด้อ พี่น้องเอ้ย นั่น เห็นบ่ ตาทอง เออ คักอีหลีเพิ่น จนบ่เห็นหนหางเบิ่งพี่น้อง บัง เห็นแต่เสื้อ เอา สู้ เออ ถิ่มออกมาอีกล่ะ พอดูดไปนำก็บ่ให้ดูดไปเนาะ
โอ้ย มายากเถาะ
<laughs>
แต่คนขาดีรอดเข้ามาก็ยังมาบ่ได้ เข้าบ่ได้เลยเด้อพี่น้อง
ผาดออกมา เออ น่ะ เออ มา มา หอบมา หอบมา
สิทิ้งไปให้ผาด เอ้า
เออ เออ เอ้า มันบื้นออกยาก เจ้าก็ต้องผาดออกมาสิติเนาะ
ก้อนนั้นบ่ทันได้ไปเบิ่ง
นะ ไปเบิ่งติล่ะ
วางก่อน
เออ
ไปเบิ่งก้อนนั้นก่อน
มา มา <laughs> ยังว่าสิเซาเอาตาทองบุกต่ออีกล่ะ
บุกไปเบิ่งก้อนนี้ก่อนพี่น้อง
เอา
ก็เลยเข้าไปสิ
ไอ้หน่อหนึ่ง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่น่ะ
หน่อนี้เอาไว้ กันบ่มีไผมา
สิมาเอาเอง
เอาอีก
นี่ ผาดออกมาเด้อเจ้า ผาดออกมาอีกได้เจ้า มาสิ อันนี้อีกอันหนึ่ง อันนี้เอาโพดเด้อ ผาดออกมา เก็บเรียงใส่กระตา อู้ย ดุด
ตัวนี้สิดุดถือไปเด้อพี่น้องเด้อ
เออ ดุด ตัวนี้ถือออกมาเถอะ นี่ ทับมาหารถอะเด้อจ้านี่ ไป <laughs> เด้อจ้าเด้อ ไปหาหน่อไม้พอได้กินได้อยากเนาะจ้าเนาะ เออ
อันนี้เขาเอิ้นว่าหมาน
อันนี้ว่ามา อันนี้ของหยัง กาชาแนล
กนิกา
เออ กนิกาชาแนลเด้ เดี๋ยวนี้
ของยายหยัง
ของยาย
ของยายหยัง
ของยายจาไมก้า พาม่วน ของตาทองเด้อจ้าเด้อ โอ้ย ยายก็ลงหน้าลงหลังเนาะ เออ คันชอบคลิปยายคลิปนี้ มาหาหน่อไม้ งัดทั้งงัด ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามยายเด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ให้ยายโดยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใด ยายขออภัยด้วยจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน
ครับ
จะคอยติดตามคลิปต่อไปได้ด้วยจ้า
ฝากช่องกนิกาชาแนลด้วยนะคะ
จ้า ฝากถึงของยายด้วย ยายก็รักเสมอ